มันยอดมากเอาวาร่งเอาวารุองวา่วาลกงออีป่อค่ะฮะตัวนี้วัาอะไระฮะตกุกกฮะไหล้ค่ะตวกูนั่งดูขะะนั่งดูคะะ

เออเขาว่าเสื้อในจะคูำนว่าเสื้ออีกคำดือสังคสังคาเลยยินไหมเลนันวามือกนเนี่เ้อจะูอหยู่มโอเคยินมาเสือเสือเนี่ยฮะเสืออจะคูเสือมาสามอนเสือฉันชอบเป็นลูกเสื้อโอเจ้าชอยเป็นลูกเสือไปอหน้ากเสือ มันยอดมากฉันชอบมี่ฮะฉันชอบมี่อย่างเราเนี่ยมี่มันอยู่กว่าน้ำอ่อนทิศลังอ่ะอ่านมาแต่ฉันชอบมี่ฮะชอบมี่ใช่ไมาเลยมันยางชอบอะไชอบเีมี่โอเค